สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับเป็กบูคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะครับได้มาทำการส่งมอบรถคันงามนะครับลูกค้าอำเภอขุนหาญนะครับจังหวัดศรีษะเกษนะครับวันนี้อยากจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะครับว่ารู้สึกไงบ้างนะครับที่เต็นท์บูคาร์เซ็นเตอร์นะครับมีบริการดีๆนะครับจะส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีเก็บปลายทางเนาะวันนี้อยากสัมภาษณ์พี่นิดนึงนะครับรู้สึกไงบ้างครับที่เต็นท์บูคาร์เซ็นเตอร์มาส่งมอบรถคันงามไหมครับพี่
ค่ะสำหรับเต็นท์บูคาเซ็นเตอร์นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้รถคันสวยๆนะคะ เข้าไปดูได้นะคะที่ศูนย์นะคะ แล้วก็เรื่องการบริการนี่ไว้ใจได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ
ผลไม่ถึงสองวันนะครับพี่ไวมาก
ไวมากนะคะรู้ผลไวมาก
อนุมัติปุ๊บก็เตรียมรถคันงามมาส่งเลยถึงที่เลย
ใช่ค่ะแล้วก็บริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยสำหรับใครที่มองหารถใช้อยู่นะคะ ก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ บริการประทับใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ก็นะครับใครที่สนใจนะครับก็แนะนำนะครับติดต่อสอบถามแฟนเพจเต็นท์บูคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกับเซลเป็กในคลิปต่อไปนะครับว่าเซลเป็กจะไปส่งมอบรถลูกค้าที่ไหนนะครับเดี๋ยวไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ขอให้พี่โชคดีร่ำรวยเงินทองนะครับขอบคุณครับพี่ครับ